สวัสดีครับสวัสดีครับร้ายสาระนะฮะสาระไม่มี นะฮะก็เลยเป็นร้ายสาระนะครับจับพระพลิกไปพลิกมานะครับผมโอเค นี้ก็เป็นคิวของพระสมเด็จก็แล้วกันนะฮะก็เป็น เขาเรียกอะไรเป็นพระย่อยนะฮะเออพระย่อย ที่นะฮะเป็นพระดีนะพระหลักย่อยนี่แหละแต่ว่าก็ถือว่าเป็นพระหลักใน ในสายเรียกว่าในในสายของหลวงพ่อเนาะนะถ้าเป็นใครที่เป็น คนที่อยู่ละแวกใกล้เคียง นะครับหรือเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อบอกว่าก็นี่ก็จะ ก็ถือว่าเป็นพระหลักได้เหมือนกัน นะครับผม ถึงราคาจะไม่ได้แพงนะ อันนี้เป็นพระสมเด็จนะครับพระสมเด็จไม่ใช่สมเด็จวัดระฆังนะพลิกด้านหลังปุ๊บ พลิกด้านหลังปุ๊บเขาก็จะเขียนว่า เห็นไหมฮะ นี่ แสงมัน อย่างว่าแหละใช้แสงแฟลชเนาะมัน นั้นหน่อย นะครับนี่ หลวงปู่เมฆนะครับพระสมเด็จหลวงปู่เมฆวัดลำกระดานนะครับพระสมเด็จหลวงปู่เมฆวัดลำกระดาน ตามข้อมูลเนี่ยนะเขาบอกว่าจัดสร้างราวๆปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับจัดสร้างปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ก็เป็นพระผง พุทธคุณนี่แหละนะครับผงพุทธคุณนะครับก็ หลวงปู่เมฆก็โด่งดังทางด้าน วาจาสิทธิ์นะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่คนเขา นิยมกันก็คือ ปลัดขิกปลัดขิกแล้วก็สีผึ้ง เพราะว่าท่านได้ มีการ มีการ เขาเรียกอะไร มีการ จัดสร้าง ที่ มีชื่อเสียงเนี่ยก็คือเป็นพวกปลัดขิกที่ทำด้วยไม้เขยตายนั่นแหละนะครับซึ่ง ขึ้นชื่อมากนะครับทางด้านป้องกันเขี้ยวงา นะครับ ก็ไม่รู้ว่า ราคาไปถึงไหนแล้วราคาก็อยู่ที่หลักร้อยแหละสวยๆหน่อยก็มีแตะหลักพัน นะครับ แล้วก็ หลวงปู่เมฆวัดลำกระดานก็ เขาเรียกอะไร เขาเรียก ศึกษา พวก ตำรับตำรา การรักษาโรคนะครับจากเขาบอก ก็หลายอาจารย์เหมือนกันนะก็หลายอาจารย์เหมือนกัน ทั้งหลวงพ่อปานด้วยนะฮะเออเป็นเรียกไปศึกษา อ่า เขาเรียกอะไร ศึกษาเกี่ยวกับตำรายานะฮะกับหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับ แล้วก็หลวงพ่ออะไรที่เป็นพระอ่า แล้วก็หลายๆท่านนั่นแหละนะครับผม ถ้าท่านไปศึกษาเพราะว่าท่านเกิดใน รัชสมัยที่ห้า นะครับแล้วก็มีการบวชมีการศึกนี่แหละนะฮะบวชแล้วก็ไปศึกไปมีครอบครัว ฮะ แล้วก็ ปีสองห้าหนึ่งสองก็ได้กลับมาบวชเป็นพระภิกษุอีกครั้งนะครับแล้วก็ นี่แหละมีการจัดสร้างปลัดขิกเยอะสุดแล้ว นะครับผม เวลาที่เขาเรียกอะไรคนส่วนมากจะนิยมห้อยรูปหล่อของหลวงปู่เมฆเพราะว่า เวลา เรียกเดือดเนื้อร้อนใจอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยนะฮะ ถ้าเป็นถ้าเป็นวัตถุมงคลนะ นะครับแต่ถ้าเป็นพวกเครื่องรางก็จะเป็นปลัดขิกนะครับถ้าเป็นวัตถุมงคลก็จะ ห้อย นะรูปหล่อนะครับ ที่หลวงปู่เมฆเพราะเวลาเดือดเนื้อร้อนใจหรือจะบนบานศาลกล่าวอะไรก็นั่นแหละฮะเขาก็จะจุดธูป ห้าดอกแล้วก็เรียกชื่อหลวงพ่อ นะครับ ก็จะสำเร็จนะครับหรือนะฮะถ้าจะบนบานศาลกล่าวเนี่ย นะครับก็ให้จุดเก้าดอก นะครับผม ก็ว่ากันอย่างนั้น นะครับ รูปของหลวงพ่อเนี่ยไม่ต้องเสกไม่ต้องทำก็เสร็จแล้วนะครับเออ ก็ถือว่าเป็นพระเกจินะครับที่อยู่เขาเรียกนะอยู่กรุงเทพนั่นแหละมีนบุรีนะครับที่มีความศักดิ์สิทธิ์มาตั้งแต่โบราณ นะครับเวลาท่าน ทำวัตถุมงคลแต่ละครั้งเนี่ยท่านจะอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือครูบาอาจารย์ด้วยทุกครั้งได้แก่ พ่อท่านคลิกเอ่อพ่อท่านคลิกนะก็เป็นอาจารย์เกี่ยวกับการทำปลัดขิกนั่นแหละแล้วก็หลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโงกนะครับหลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโงกก็เป็น เขาบอกว่าเป็นเบอร์หนึ่งนะก็ไม่รู้ว่าเบอร์หนึ่งคือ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 ท่านใดนะครับบางคนบอกว่าหลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโงก นะครับหลวงพ่ออีสัตหีบนะครับก็ไม่รู้ว่าเบอร์หนึ่ง ที่เขาอะไรอันยังไงนะครับหลวงพ่ออีก็สุดเหมือนกันนะฮะหลวงพ่ออีนี่ เขาบอกก็สุดนะหลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโงกก็สุด นะครับแต่ถ้าหลวงอะไรนะวัดประชา วัดประชาสรรค์อะไรเนี่ย หลวงพ่อฟักวัดวัดนิคมประชาสรรค์เนี่ย อันนี้ก็สุดเหมือนกันเรื่องปลัดขิกเนาะแล้วก็ ลองลองลงมาก็โอ้ก็มีเยอะเหมือนกัน นะครับ ก็แต่ว่าถ้า ราคาไม่แพงราคาหลักร้อยจับต้องได้ก็ นั่นแหละ นะครับ ก็ หลวงเขาเรียกนะ ก็หลวงปู่เมฆนี่แหละนะครับนี่ ของผมก็จะมี นี่ อันนี้ อันนี้ได้มาเออจากคนที่เป็นลูกศิษย์ <laughs> ไม่ใช่ลูกศิษย์หรอกคนที่อยู่ บ้านละแวกใกล้เคียงเอออยู่ในพื้นที่นั่นแหละนะครับท่าน ลุงแกให้มาเออลุงแกให้มานะครับเป็นไม้เขยตายนะก็ เขาก็บอก ลุงบอกเจาะสูงเจาะสูงจะไม่ได้เจาะ เจาะอะไรเจาะห่างออกมาจากเนี่ยจากโคนเนี่ยนะจะเจาะอย่างเงี้ยเขาบอกให้ลุงแกบอกให้ดู มันดูยังไงลุงก็เจาะสูงเจาะสูงก็บอกอย่างงี้นะปลัดขิกทั่วไปก็ ไม่แล้วแต่เนาะ <laughs> ผมก็ดูไม่เป็นแต่ว่าก็ เขาเรียกอะไรนะเขาเรียกเผอิญได้มาจาก คนในพื้นที่นั่นแหละนะฮะก็เลยมั่นใจไว้แขวนแต่ว่า อันเนี้ย ส่วนอันนี้นะฮะส่วนอันนี้นี่ เป็นของ เป็นของลูกศิษย์ ลูกศิษย์ของสายหลวงพ่ออีสัตหีบนั่นแหละเป็นลูกศิษย์นะไม่ใช่ของหลวงพ่ออีนะ นะครับเป็นเป็นศิษย์สายหลวงพ่ออีนั่นแหละแต่ก็ไม่รู้ว่าอะไรเพราะว่าลูกพี่ <laughs> ลูกพี่ผมให้มาผมก็ไม่ได้ถามอะไรต่อแกก็ไม่ได้บอกอะไรนะครับก็บอกว่า สาย หลวงพ่ออีนั่นแหละเป็นลูกศิษย์สร้าง นะครับ แล้วก็ อันนี้นะฮะก็เป็นเขาเรียกเป็นไม้เขยตายเขาบอกว่ากันเขี้ยวกันงา ได้ดีมาก นะครับแล้วก็เวลาเจองูเจออะไรเงี้ยก็บอกเอาไป เอาไปจี้ได้เลยนะครับแล้วงูก็จะขดตัว เอองูก็ขดตัวก็จะถอยอะไรอย่างเงี้ย นะครับหรือเวลาสุนัขนะสุนัขหรือหมาจะมากัดขาเนี่ยเขาบอกอ้าอ้าปากไม่ขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ย เขาก็มีประสบการณ์เล่าอยู่นะเกี่ยวกับปลัดขิกที่ท่านสร้างปลัดขิกก็เพราะว่า ไปได้ทุกที่ นะฮะ ไปได้ทุกที่ นะครับ ไม่ได้เรียกจะไปเดินไปนู่นไปนี่ไปทุกสถานที่ไปได้ทุกที่ นะครับผมก็จะประมาณนั้น นะครับส่วน อันนี้พระสมเด็จนะครับจะสร้างปีสองพันห้าร้อยสิบห้านะก็เป็นหนึ่งในพระยุคต้นของท่าน นะครับที่ เขาเรียกอะไร นะครับที่น่าบูชาน่าสะสมนะครับใครที่ชื่นชอบอ่าเขาเรียกอะไรนะ พระสมเด็จเนาะก็เป็นอีกพระเกจิหนึ่งนะครับที่เขาเรียกอะไร ที่ น่าบูชาแล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์นะ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน นะครับผมสำหรับ พระสมเด็จของพระเกจิเนาะ นะครับผมส่วนราคานี่ก็อยู่ที่หลักร้อยนะครับ สองสามร้อยนะครับ สองสามร้อยก็ไม่เกินนี่ นะครับก็ อยู่ที่เราเนาะนะครับ ชอบหรืองบประมาณนะฮะก็ลองไป ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม อีกทีนะครับอันนี้ก็ของเก๊มีไหมของเก๊ก็ไม่น่าจะมีนะเพราะว่าของแท้ก็ ราคาก็ยังไม่ได้สูงมากแต่ก็เป็นหนึ่งในพระเกจิที่มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับทั้ง วัตถุมงคลแล้วก็เครื่องรางนะฮะ นะครับผมโอเคนะครับสำหรับรายการไร้สาระชมพระเก่าพระใหม่สลับกันไปนะครับวันนี้ก็ชมพระในยุค ยุคเลยยุคต้นๆไม่ใช่ยุคกลางก็แล้วกันเออยุคกลางๆเนาะปีหนึ่งกว่าๆนะหลวงปู่เมฆวัดลำกระดาน นะครับผมก็โอเคนะครับก็ สุดท้ายก็ท้ายสุดก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการทำคลิปกันต่อไปนะครับกดที่ตะกร้าด้วยนะครับก็นี่แหละนะครับตื่นเช้ามาจิบกาแฟนะฮะกาแฟอาราบิก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนำเข้าจากประเทศบราซิลนะครับพร้อม สารสกัดนะฮะจากสมุนไพร จาก คุณค่าทางอาหารสมุนไพรต่างๆเนี่ยอีกหลายชนิดนะครับก็ กดสั่งซื้อที่ตะกร้าได้เลยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมโอเคนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ